ข้อ 87 นะครับ หากชายที่มีหมู่เลือด AB นะครับ จะมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ IA ใหญ่นะครับ IB ใหญ่ แต่งงานกับผู้หญิง ซึ่งมีหมู่เลือด O นะครับ ก็คือ I เล็กทั้งคู่นะครับ มีลูกหนึ่งคนข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ เอามาลอง cross กันดูเล่นๆนะครับ cross กันกับ I เล็ก I เล็ก ลูกที่ได้เนี่ยจะมีหมู่เลือดแค่หมู่เลือด A และหมู่เลือด B เท่านั้นถูกไหมครับ เนาะ แล้วโอกาสที่จะได้ลูกชาย กับลูกหญิงนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2ทั้งคู่นะครับ ลองพิจารณากันดูนะว่าข้อไหนไม่ถูกต้องนะครับกอไก่เขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่ได้ลูกชายนะครับ หมู่เลือด A เนี่ยเท่ากับความน่าจะเป็นที่จะได้ ลูกสาวที่มีหมู่เลือด B ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องถูกใช่ไหมครับ ชายหมู่เลือด A ก็คือเอา1ส่วน2คูณด้วย1ส่วน2นะครับ สาวหมู่เลือด B ก็จะเท่ากันนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน4เช่นเดียวกันเนาะ ส่วนความน่าจะเป็นที่ได้ลูกสาวหมู่เลือด A เท่ากับ1ส่วน2ถูกไหม นะครับ ลูกผู้หญิงนะครับหมู่เลือด A หมู่เลือด A เท่ากับ1ส่วน2คูณด้วยลูกผู้หญิงอีก1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน4ข้อนี้จึงผิดตอบข้อนี้ได้เลย นะครับ ส่วนข้อคอควายนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้ลูกที่มีหมู่เลือดเดียวกันกับพ่อแม่ถูกต้องครับ ลูกได้หมู่ A กับหมู่ B ซึ่งพ่อเป็น AB และ O ถูกไหมครับ ไม่มีโอกาสที่ได้ลูก ที่มีหมู่เลือดเดียวกับพ่อถูกต้องครับ เพราะว่าพ่อเขาเป็นหมู่เลือด AB นะครับ ไม่มีอยู่แล้วเนาะ โอเค ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะครับ ไม่ยากใช่ไหม